ขอดูวิธีการก่อนมัดแรกเคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปั๊บเห็นครับปึ้งชิบหายเหลือบตาเขาไปแล้ว ต้องไปเราไม่รู้ไปแล้วพอมานี่มานี่มานี่เห็นตัวนู่นปั๊บพรวด ฮึบ วิ่ง
ยาก เออ นี่ไงไหลไปละเออกิ้งไปเลย
อ้าวกิ้งไปเลยกิ้งไปเลยเราก็เอาไปอย่างนี้ได้ไหม
ให้หนูไปนอนนี่เลยนะ
ด้านลาโอเค
เออ
ทีนี้ถ้าขาเป็นอย่างนี้เอาผ้ามาเอาผ้ามาทางนี้
เออผ้าปูโต๊ะ
เอารู้แล้วเอาผ้ามาอย่างนี้ผ้าอย่างนี้
หนูนอนอยู่นี่เลยนะ
ใช่ใช่หดขาไปโอเคโอเคผ้าผ้าตรงนี้ไม่ไม่คุมโต๊ะ
จะได้สบายหน่อย เพราะว่าหนูช่วยอะไรไม่ได้เลยหนูเป็นภาระเขา
ก็ไม่รู้จะเกาะเข้ามาทำไมให้อยู่ในรถก็ไม่อยู่
เออ ใช่ บ้าบอที่สุด
กิ้งลงมาจากรถ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ให้มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมเหมือนไม่ไม่ใช่เต็มโต๊ะอ่ะเหมือนผ้า
เหมือนผ้าที่แต่งแต่งโต๊ะครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่ะอ่ะกว้างให้ได้กว้างให้ได้กว้างตอนนี้พี่เนี่ยหุบเข้าไปให้กว้างเท่านี้
ว้ายเท้าเท้า ระวังเหยียบหัวหนูนะ
เออ
อ่ะอุ้ยโทษจ้ะ หุบไปให้กว้างเท่านี้ให้เท่าเท่ามือพี่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะ